สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter ครับ สดจากบริเวณ ด้านหน้าสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ ทาง คุณพิธานะครับ รวมถึงพรรคก้าวไกลนะครับ เดินทางมาร่วมงาน Pride Month Bangkok Pride Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งวันนี้เองต้องบอกว่ามี นักการเมืองนะครับ รวมถึงหลายท่านที่เดินทางมาร่วมงานเช่นเดียวกันหนึ่งในนั้นคือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเพ้น แก้มเป็นสัญลักษณ์ของ Pride นะครับ หรือความหลากหลายทางเพศนะครับ พี่ทิมสวัสดีครับ พี่ทิมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ อ๋อขอบคุณมากพี่
พี่ทิมครับ พี่ทิมครับ พี่ทิมครับ
ของธนพัฒน์ อ๋อ ธนพัฒน์ Official ของคนไทยแบรนด์คนไทย อ๋ออะไรนะครับ ได้ได้เดี๋ยวให้ใช้ครับ อ่า สองร้อยครับอ่า ขอบคุณครับ
เป็นไงครับคุณพิมบรรยากาศ Bangkok Pride กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับก็กลับมาเฉลิมฉลองเป็นเดือนที่เราภูมิใจในอัตลักษณ์ของตัวเองแล้วก็มีความกล้าหาญพอที่จะพูดออกมา แล้วก็คิดว่าความภาคภูมิใจนี้จะมากกว่าแค่เดือนมิถุนายนแล้วเพราะว่า สิบแปด มิถุนายนนี้ก็สว อภิปราย ครั้งที่สามผมไปดูแล้วมีคน ที่จะเก็บอภิปรายญัตตินี่น่าจะมีเหลือแค่สองท่านเท่านั้นก็คิดว่า สิบแปด มิถุนายนไม่น่ามีปัญหาอะไรก็จะสามารถทำให้กฎหมายอย่างน้อยสมรสเท่าเทียมได้ได้ใช้นะครับส่วนกฎหมายพรบรับรองคำหน้าหรือว่าอัตลักษณ์ทางเพศเนี่ยกุมภาพันธ์ก็
กรกฎาคม
กุมภาพันธ์
ที่ผ่านมา
ใส่ไปแล้วแต่โดนปัดตกไปรอบหนึ่งใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็เข้าใจว่ามีสามร่าง
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะได้มีโอกาสอภิปรายเรื่องนี้ในสภาเดือนกรกฎาคมเนาะ แล้วก็รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับ sex worker ด้วยก็ทางก้าวไกลก็กฎหมายเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับโดยนำโดยนี่ต้องให้เครดิตคนนี้ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะเราพร้อมยืนนะคะรอรัฐบาลค่ะช่วยเร่งมือนิดนึงค่ะ
แต่ว่าไม่มันเรื่องนี้มันมากกว่ากฎหมายไงมันคือเรื่องของสังคมเรื่องของความคิดคนด้วยว่ามันคือ คำว่า pride แปลว่าความภาคภูมิใจมันคือความภาคภูมิใจในสิ่งที่เป็นตัวของเราเองว่าไอ้สิ่งที่มันพูดอยู่ข้างในกับสิ่งที่เราข้างนอกมันคือเสียงเดียวกันเนี่ยมันไม่จำกัดเพศแล้วล่ะคือมันเป็นเดือนที่เราเฉลิมฉลองกันรวมถึงการพูดถึงการต่อสู้ตั้งแต่สมัย Stonewall ที่นิวยอร์กนี่มัน หนึ่งเก้าหกเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะ ที่นิวยอร์กจาก Stonewall มาจนถึงสยามสแควร์เนี่ยมันก็ผมมากกว่าผมสิบปีก็ห้าสิบสามปีใช่ไหม รวมถึงการมีบางกอกเกย์พาเหรดครั้งแรกเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วมันก็มาไกลมากเลยมาไกลมาก
นอกจากความหลากหลายทางเพศนะครับของเพศสภาพอะครับยังมีหลายคนเรียกร้องเรื่องของ sex worker ด้วย
ครับกฎหมายกฎหมายของเราเรียบร้อยแล้วก็รอคุณทานว่าจะยื่นตรงไหนอย่างไอ้พรบไอ้คำนำหน้าเรายื่นไปเมื่อ กุมภาพันธ์เนาะเมื่อกุมภาพันธ์ก็มีการอภิปรายกันถ้าจำได้แล้วก็ผ่านไปแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเสียงอีกสองร้อยห้าสิบกว่าๆโหวตคว่ำ ตอนนั้นคือเมื่อ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านสองสามเดือนที่ผ่านมาตอนนี้เดี๋ยวก็คงก็คงจะใกล้เคียงกันนะเดี๋ยว
เชิญเลยนะคะสำหรับขบวนเดินเลยค่ะเดินเลยค่ะเดินเลยค่ะไม่ชะลอนะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะสำหรับการ
ก็คงจะผ่านใกล้กัน ครับ
ครั้งนี้นะคะ
นะฮะก็เป็นการตอบคำถามของคุณทิมพิธาริมเจริญรัตน์นะครับ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นขบวนพาเหรดของ Bangkok Pride ได้เริ่มแล้วนะครับ อันนี้คุณทิมก็มาร่วมงานด้วยนะครับ ก็มีการพูดถึง
ฝากทุกท่านถึงเรื่องความปลอดภัยไม่ยืนกีดขวางจราจรเส้นทางในการเดินขบวนนะคะ
เรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะครับ ซึ่งพรรคก้าวไกลเองก็ผลักดันเรื่องกฎหมาย การสมรสเท่าเทียมนะครับ รวมถึง sex worker ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกฎหมายที่พรรคก้าวไกลผลักดันอยู่นะครับอันนี้ก็มีแฟนคลับพรรคก้าวไกลหลายท่านนะครับ เดินทางมา ร่วมโบกมือทักทายนะครับ
ของเราไปสิ้นสุดกันที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์เลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บางกอกไพรด์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ใช่แล้วนะคะฉลองความยิ่งใหญ่ความเท่าเทียมนะคะจากทางประเทศไทยกรุงเทพมหานครวันนี้จัดงานยิ่งใหญ่แบบนี้อยากให้ทุกท่านได้เข้ามาร่วมประวัติศาสตร์ของเรา
มึงตอบผมมา ตอนนี้ครับนอกจากคุณพิธานะครับผู้ทันแล้วก็ยังมีสสก้าวไกลอีกหลายท่านนะครับ ที่เดินทางมาร่วมงานด้วยนะครับ มีทางทนายแจมนะครับสสเบญจาแล้วก็ยังมีสสของพรรคก้าวไกลอีกหลายคนนะครับ ที่เดินทางมาร่วมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับ วันนี้สำหรับงาน Bangkok Pride นะครับ ซึ่งมีประชาชนที่มีการร่วมอบสมรสเท่าเทียมหรือ เรื่องของ Sex Worker เนี่ยพรรคก้าวไกลเองก็เป็นนโยบายหลักๆของพรรคนะครับ ที่ใช้ในการสนับสนุนนะครับ โดยมีทางคุณธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์นะครับสสของพรรคที่ เดินหน้าขับเคลื่อนเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับ แม้จะเคยถูกโหวตคว่ำมาแล้ว แต่พรรคก้าวไกลยังย้ำเสมอนะครับ ว่าพร้อมที่จะเดินหน้าสู้ต่อเรื่องของความหลากหลายทางเพศนะครับ
ร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยอยู่ในชั้นพิจารณาของสมาชิกวุฒิสภาแล้วนะครับโดยคุณพิธาเองก็บอกว่าได้เข้าไปดูแล้วก็เชื่อว่ากฎหมายดังกล่าวก็จะสามารถผ่านไปได้และถูกตีออกมาเป็นกฎหมายได้อย่างแน่นอนนะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีผู้ที่มี เพศสภาพ หรือความหลากหลายทางเพศเนี่ยก็มีการจดทะเบียนสมรสแต่งงานกันแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับคุณผู้ชมครับ
ของ Pride Month ก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าเราขยับเข้าใกล้เป้าหมายมากกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าอีกไม่เกินหนึ่งเดือนประเทศไทยก็จะมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วนะคะ ก็นี่ถือเป็นความสำเร็จหมุดหมายสำคัญที่เราทุกคนช่วยกันเรียกร้องเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมในสังคมค่ะ
คิดว่า รอบนี้ผ่านแน่นอนกฎหมายสมรสเท่าเทียมไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้ว
ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วการการต้านสังคมเนาะการแบบเหนี่ยวรั้งฉุดรั้งสิ่งที่สังคมเรียกร้องกันมา พี่คิดว่าไม่น่าจะเป็นผลดีกับใครเลย แล้วก็ทางสวเองก็น่าจะเห็นพ้องต้องการไปในทิศทางเดียวกันกับฝ่ายนิติบัญญัติแล้วค่ะ
แต่พี่ลิซ่าไปร่วมงาน
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับนะฮะคุณผู้ชมครับก็เมื่อสักครู่เป็นนางสสลิซ่านะครับ ที่ ให้สัมภาษณ์เรานะครับบอกว่ากฎหมายเนี่ยอีกหนึ่งเดือนจะได้เห็นกันแล้วนะครับไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้ว และเชื่อว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมน่าจะผ่านอย่างแน่นอนนะครับ
ฝากทุกท่านให้พื้นที่นิดหนึ่งเนาะฝากทุกท่านให้พื้นที่นิดหนึ่งนะคะขบวนออกไม่ได้นะจ๊ะ ถ้าทุกท่านขึ้นไปอยู่บนถนนเนาะฝากทุกท่านเนาะอย่าเข้ามาในขบวนนะคะอย่าเพิ่งกีดขวางจราจรเนาะเดี๋ยวเราออกไม่ได้
ครับก็ต้องผ่านเป็นทางกฎหมายนะครับว่าให้ถูกกฎหมายแล้วมีสองรุ่นก็คืออันนึงเนี่ยมันเป็น คุ้มครองแรงงาน งานที่ถูกกฎหมายปุ๊บก็จะต้องถูกคุ้มครองด้วยกฎหมายพรบแรงงานนั้นแล้วส่วนของ sex worker ก็คือให้ถูกกฎหมายพร้อมสวัสดิการใน
มองมองรัฐบาลผลักดันเรื่องนี้เนี่ยยังไงบ้างมันมีสัญญาณที่ดีเกิดขึ้นบ้างไหมอะ
เมื่อวานได้ยินทางรัฐบาลให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวของ Bangkok Pride ว่าจะสนับสนุนสองเรื่องนี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ฝ่ายค้านกับรัฐบาลจะทำร่วมกันได้นะครับที่เราเคยยื่นเข้าไปก็เมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็แค่สามเดือนนี้เองแต่ว่าสามเดือนนั้นอาจจะยังไม่พร้อมแต่ตอนนี้พร้อมแล้วอาจจะรอกฎหมายของทางครม.หรือว่ารอกฎหมายของภาคประชาชนก็เป็นเรื่องดีเราก็พร้อมที่จะยื่นของร่างของเราประกบก็คิดว่า เท่าที่ครูทัน เล่าให้ผมฟังเมื่อกี้ก็คิดว่ากรกฎาคมก็จะได้เข้าเข้าสภาอีกครั้งหนึ่งครับ
ดูความตั้งใจของรัฐบาลก็มีความตั้งใจที่ดีกับเรื่อง
เมื่อวานเมื่อวานนายกรัฐมนตรีประกาศแล้วก็คิดว่าคราวนี้คงจะไม่โหวตคว่ำเหมือนคราวที่แล้วครับ
ไม่ไม่ได้กังวลว่าจะโกรธความเหลือเรื่องนางสาวหรือว่านายอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือพรบคำนำหน้าอันนั้นคือที่เรายื่นไปเมื่อกุมภานี่ผ่านมาสี่เดือนตอนนี้ บอกว่าสนับสนุนแล้วก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีก็เพราะว่าตอนนั้นก็ถ้าพี่น้องประชาชนยังจำได้สักประมาณช่วงกลางๆกุมภาเนาะที่มีการอภิปรายเรื่องนี้ก็เกือบทั้งวันอภิปรายเกือบทั้งวันแล้วก็ผมยังจำได้ว่าได้คะแนนสนับสนุนแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเพราะว่าเป็นของฝั่งฝั่งฝ่ายค้านจำนวนหนึ่ง แล้วก็แสดงว่าความก็น่าจะสองร้อยห้าสิบกว่าคราวนี้เนี่ยผ่านมาสี่เดือนถ้าผู้นำของทางฝ่ายรัฐบาล บอกว่าให้คำมั่นสัญญาว่าจะสนับสนุนแล้วถ้ากรกฎาคมนี้เข้าก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็น่าจะผ่านได้เพียงในระยะเวลาแค่ สี่ห้า เดือน
ค่ะพี่ทีมขอถามเรื่องการเมืองนิดนึงพี่บอย ได้นะได้ยังได้อยู่นะ โพลผลโพลออกมาพี่ทิมยังเป็นคนที่นำโด่งอยู่ค่ะในนี้รู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ก็จะต้องคงต้องเริ่มต้นด้วยการขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ยังให้ความไว้วางใจแล้วก็ความสนับสนุนก็จะใช้เอามาเป็นพลังงานในการทำงานให้ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆก็คงจะประมาณนั้นส่วนแน่นอนว่าทุกโพลก็ก็มี ข้อจำกัดนะครับของของแต่ละโพลอย่างของโพลนี้ก็ร้อยหนึ่งพันหกร้อย sample เท่านั้นเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงผลักดันในการทำงานแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้หลงตัวเองหรือว่าไม่ได้ประมาทหรือว่าไม่ได้จะรู้สึกว่าเฮ้ยเรานำเกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราสบายสบายได้เราต้องทำงานหนักขึ้นไปทุกวันทุกวันก็เป็นเป็น กำลังใจจากพี่น้องประชาชนในการทำงานต่อไปของพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
มันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งไหมคะเพราะว่ารัฐบาลทำงานมาต้องบอกว่าเกือบเกือบจะปีหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าคะแนนนิยมยังอยู่ที่พี่ทิม
เป็นสัญญาณหนึ่งในหลายๆสัญญาณก็อย่างที่บอกว่าโพลแต่ละโพลก็มีข้อจำกัดของแต่ละโพลประชาชนคนไทยตั้งหกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบล้านคนอันนี้แค่ หนึ่งพันหกร้อย ผมก็ไม่เคยคิดว่าจะเอามาเป็นอะไรที่เอาเข้าข้างตัวเองว่าเราทำงานได้ดีแล้วแต่ว่าเอามาเป็นแรงผลักดันในการทำงานแต่ก็มีหลายๆสัญญาณที่ต้องจับจับตามองเพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองเราไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจสังคมหลายๆเรื่องแล้วก็เรื่องการเมืองก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีนักมีหลายสัญญาณเยอะไปหมดก็ต้องเอาหลายๆสัญญาณมาประกอบกันครับ
พี่ทิมแต่ตอนนี้มันมีเรื่องของนายกเศรษฐาค่ะมันมีความสุ่มเสี่ยงที่เขาอาจจะแบบหลุดหรือไม่หลุดจากตำแหน่งแผนของเราที่วางไว้เพราะหนึ่งในนั้นก็มีพี่ทิมเป็นแคนดิเดตนายก
ก็แผนแผนของเราก็ทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็เมื่อมีอุบัติเหตุในการเมืองอะไรเราก็จะมีหลักการในหลักการในวิธีคิดของเราตามแคนดิเดตนายกหรือว่าถ้าเกิดมีการยุบสภาเราก็พร้อมเลือกตั้งทุกเมื่อก็คงเป็นไปตามครรลองคองธรรมไม่ได้ต้องการที่จะเก่งแย่งชิงดีหรือว่าเอาอำนาจอะไรไปอย่างแต่อย่างไงครับ
สมมติว่าถ้าคุณเศรษฐาต้องพ้นจริงๆเราลงแข่งไหมในการเลือกตั้งรอบหน้าและเลือกตั้งเลือกตั้งนายกอะค่ะเลือกนายก
ก็ถ้าวัดเคยให้ให้เกียรติเอาไว้นะครับต้องประมาณนี้ครับ ครับขอบคุณนะครับ
ลุกล้ำให้พี่ถามแล้วเหรอ
ต้องไปเตรียมขบวนมั้ง อะไรนะครับ ต้องเดินไปไปไปได้ไหม ครับ
ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับหัวหน้าขออภัยครับประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ มีการถอดถอนนายกรัฐมนตรีนะครับคุณพิธาเองจะมีการลงแข่งในเรื่องนี้ด้วยหรือไม่โดยคุณทิมเองก็บอกว่าพรรคก้าวไกลยังคงทำงานตามปกตินะครับไม่ได้ไปแข่งแย่งชิงดีกับใครนะครับแล้วก็หากว่ามีการเปิดให้มีการแข่งขันอีกพรรคก้าวไกลก็จะทำหน้าที่ในฐานะสภาผู้แทนราษฎรโดยที่มีประชาชน สิบสี่ ล้านเสียงเลือกมานะครับในการที่จะทำงานต่อไปนะครับ
เดินเลยค่ะเดินเลยนะคะขอความร่วมมือนะคะเดินเลยค่ะ
ลงได้ครับ
จะได้ฟิล
เดินเลยนะคะเดินเลยนะคะไปตามหาเพื่อนเอาข้างหน้านะคะ
ท่านี้ว่า
โย่เฮ้เฮ้ อย่าหยุดเดินนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะสำหรับขบวนนี้นะคะสมรสเท่าเทียม
โอเคขอบคุณมากครับ
เชิญเลยค่ะสำหรับขบวนนี้นะคะขบวนสมรสเท่าเทียมเดินเลยค่ะ ฝากทุกท่านหลบซ้ายขวาให้ขบวนนี้ออกก่อนนะคะ เดินเลยค่ะสำหรับขบวนสมรสเท่าเทียมค่ะเดินเลยค่ะ
เดินเลยค่ะเดิน keep walking keep on walking keep on walking keep on walking ค่ะ keep on walking
สำหรับขบวนสมรสเท่าเทียมออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากทุกท่านหลบซ้ายขวานิดนึงเนาะตอนนี้จราจรแน่นหนาแล้ว
นั่นเลย ไหน
เรามาตั้งนานแล้วพี่หนึ่งอะเข้าหาที่คนลุม
นะฮะก็ได้เห็นการตอบคำถามของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปแล้วนะครับ ก็มีแฟนคลับ จาก ทั่ว ที่มาร่วมงานนะครับต่างโบกมือ ต้อนรับคุณทิมนะครับบางส่วนมีการมาขอถ่ายรูป ถือว่ายังคงเป็นอีกหนึ่งนักการเมืองที่มีแฟนคลับ คอยติดตามอยู่นะครับแม้ว่าจะมีเรื่องของการ ไม่ได้รับเลือกให้เป็นนายกนะครับแต่ครับก็จะเห็นได้ว่าแฟนคลับเองก็ยังคงมากันอย่างเหนียวแน่นนะครับ ตอนนี้ขบวนพาเหรด ของ Bangkok Pride ก็ได้เดินไปแล้วนะครับ
ไหนดูรูปสิ
ก็มีการร่วมชมนะครับ งานนะครับ เดินปัดไหว